สวัสดีครับใน อี พี ก่อนหน้านี้เนี่ยฝ่ายของพันธมิตรนะครับได้ส่งสายลับพิเศษบุกเข้าไปในตัวของโปรเจกต์ G-Man Apocalypse นะครับซึ่งก็จะประกอบไปด้วยตัวตึงจากเผ่าพันธุ์ต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นเผ่าพันธุ์ Cameraman เผ่าพันธุ์ Speakerman เผ่าพันธุ์ ทีวีแมนเผ่าพันธุ์ Pencilman และเผ่าพันธุ์ Drillman นะครับและอ้อเกือบลืมไปเลยมีเผ่าพันธุ์ Clockman อีกเผ่าหนึ่งด้วยนะที่ได้ส่งสายลับมาร่วมปฏิบัติภารกิจในครั้งนี้นะซึ่งการบุกเข้าไปในตัวของโปรเจกต์ G-Man Apocalypse ในครั้งนี้เนี่ยกลุ่มของพันธมิตรนะครับก็สามารถฝ่าฟันอุปสรรคในห้องต่างๆเข้ามาได้อย่างง่ายดายนะครับโดยที่ไม่มีตัวละครไหนเลยที่ได้รับบาดเจ็บนะแล้วหลังจากนั้นนะครับพอทีมของพวกเขาบุกเข้าไปในห้องควบคุมสุดท้ายได้สำเร็จเนี่ยทางน้องทีวีวูแมนก็พยายามแฮกเข้าไปในระบบนะครับจนในที่สุดแล้วเนี่ยพวกเขาก็หาตำแหน่งร่างที่แท้จริงของเจ้า G-Man เจอนะแต่ว่าการที่จะเข้าไปในห้องห้องนั้นได้เนี่ยต้องผ่านประตูบานใหญ่แล้วเข้ามาจากข้างนอกนะครับซึ่งประตูบานนั้นเนี่ยก็ใหญ่เกินพอจนไททันสามารถเข้าไปได้นะครับแล้วพอเป็นแบบนั้นเนี่ยทางน้องทีวีวูแมนนะก็ได้แฮกระบบของฐานทัพนะครับเพื่อเปิดประตูบานนั้นนะครับซึ่งนี่ก็คือเหตุการณ์สำคัญสำคัญที่เกิดขึ้นใน อี พี ก่อนหน้านี้นะและส่วนเนื้อหาคอนเทนต์ของเราในวันนี้เนี่ยผม guywalker จะมา spoil บวกกับวิเคราะห์เจาะลึกจากต่างๆนะครับในซีรีส์ Skibidi Toilet Multiverse อี พี ที่ สี่สิบห้า จากช่อง Dom Studio นะครับซึ่งเนื้อหาใน อี พี นี้เนี่ยก็ได้มีการเฉลยนะครับว่าทำไมฝ่ายของพันธมิตรเนี่ยสามารถบุกเข้าไปในฐานทัพของโปรเจกต์ G-Man จนถึงห้องควบคุมได้ง่ายขนาดนี้นะแล้วนอกจากนั้นใน อี พี นี้นะครับยังมีความเคลื่อนไหวจากนอกฐานทัพอีกด้วยนะซึ่งก็คือความเคลื่อนไหวจากฐานทัพของเหล่า Pencil Man นะครับแล้วส่วนเนื้อหาใน อี พี นี้จะเข้มข้นขนาดไหนเนี่ยหากพร้อมกันแล้วขอรบกวนผู้ชมช่วยกดไลค์กับผมหน่อยก็แล้วกันนะครับเพื่อที่ผม guywalker จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปแบบนี้ต่อไปนะ
Skibidi Toilet. In stores now.
เอาเลยครับเปิดมาฉากแรกเนี่ยภาพเหตุการณ์จะตัดไปที่บริเวณภายนอกนะซึ่งในฉากแรกนี้นะครับเราก็จะได้เจอกับโดรน Skibidi Toilet ทั้งสามตัวนี้นะครับที่ดูเหมือนว่าพวกมันเนี่ยกำลังตามหาอะไรบางอย่างอยู่นะสังเกตจากจอทีวีที่พวกมันแบกมาด้วยนะครับที่บนจอเนี่ยก็จะเป็นรูปเรดาร์ซึ่งกำลังสแกนหาอะไรอยู่ก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าก่อนอื่นเลยตัวละครกลุ่มนี้เนี่ยไม่ใช่ตัวละครใหม่แต่อย่างใด นะเพราะว่ามันเคยมีบทบาทมาตั้งแต่ อี พี เก่าๆแล้วนะครับเริ่มตั้งแต่ อี พี ที่สิบนะครับที่ใน อี พี นั้นเนี่ยไอ้เจ้าโดรน Skibidi Toilet ตัวหนึ่งสามารถตรวจจับการมาของตัวละครในเผ่าพันธุ์ ทีวีแมนได้ก่อนที่ตัวละคร ทีวีแมนตัวนั้นจะปรากฏตัวออกมาซะอีกนะครับซึ่งใน อี พี ที่สิบนั้นมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆนะเพราะว่าหลังจากที่เจ้าโดรน Skibidi Toilet จับสัญญาณของ ทีวีแมนได้ใช่ไหมผ่านไปไม่นานนะครับก็มี ทีวีแมนคนหนึ่งคามุยออกมาพร้อมๆกับพี่ลาดคล็อกแมนนั่นเองนะเรียกได้ว่าความสามารถของเหล่าโดรน Skibidi Toilet ในการตรวจจับเหล่า ทีวีแมนเนี่ยแม่นยำซะเหลือเกินนะครับแล้วถัดไปเนี่ยก็จะเป็น อี พี ที่สิบห้านะซึ่งใน อี พี นั้นเราก็จะได้เจอกับเจ้าโดรน Skibidi Toilet ที่บินเอ้อระเหยอยู่นะครับไม่ได้ร่วมต่อสู้แต่อย่างใดแล้วถัดไปเนี่ยก็จะเป็น อี พี ที่ ยี่สิบห้านะครับที่ใน อี พี นั้นมันก็ได้โชว์ความสามารถอีกอย่างหนึ่งนะคือการถ่ายทอดระยะไกลจากเจมันม่วงนะครับเพียงแค่เจมันม่วงแค่ส่งข้อความมาตามคลื่นความถี่สัญญาณเพียงเท่านั้นนะไอ้เจ้าโดรน Skibidi Toilet เนี่ยมันก็สามารถเผยแพร่คำพูดเหล่านั้นออกทางจอทีวีได้นะครับแล้วหลังจากนั้นไม่นานนะครับสิ่งที่โดรน Skibidi Toilet กำลังหาอยู่นั้นก็คือฐานทัพของเหล่า Pencil Man นั่นเองนะที่ถึงแม้ว่าฐานทัพของเหล่า Pencil Man เนี่ยเขาจะเปิดโหมดล่องหนเอาไว้ใช่ไหมแต่ว่าเหล่าโดรน Skibidi Toilet เนี่ยพวกมันก็ใส่แว่นตาพิเศษมานะครับที่สามารถสแกนหาฐานทัพของเหล่า Pencil Man จนเจอได้เว้ยแล้วหลังจากนั้นเนี่ยพวกมันก็ไม่รอช้านะครับได้ส่งพิกัดตำแหน่งไปให้เจ้า G-Man โดยตรงเลยนะซึ่งข้อความที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอขณะนี้นะครับได้เขียนไว้ว่ากำลังส่งพิกัดตำแหน่งไปให้ G-Man นั่นเองนะแล้วฉากถัดไปนะครับภาพก็ตัดไปที่โปรเจกต์ G-Man Apocalypse ทันทีเลยนะซึ่งณตอนนี้เนี่ยมันน่าจะได้รับรายงานมาจากเหล่าโดรน Skibidi Toilet เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าในจังหวะนั้นเองเนี่ยจู่ๆนะครับเราก็จะได้เห็นกับควันคามุยสีดำที่โพยพุ่งขึ้นมาข้างหน้าของโปรเจกต์ G-Man นะซึ่งทีแรกเนี่ยผมก็คิดว่าโปรเจกต์ G-Man เขากำลังคามุยไปยังฐานทัพของเหล่า Pencil Man หรือเปล่าแต่เปล่าเลยครับผมคิดผิดเพราะว่าในฉากถัดไปนั้นเราก็จะได้เจอกับหุ่นยนต์ตัวนี้นะครับที่มันได้โผล่ออกมาจากควันคามุยก้อนหนานนะและใช่แล้วครับคนที่บังคับหุ่นยนต์ตัวนี้อยู่ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะมันคือเจ้าด็อกเตอร์ไคลเนอร์ Skibidi Toilet นั่นเองนะครับแล้วจากนั้นมันก็ได้พูดอะไรบางอย่างออกมานะครับว่าเอาละฉันไม่ได้เกิดมาเพื่อสิ่งนี้หรอกนะแต่ว่าตอนนี้มันย้อนกลับไปไม่ได้แล้วตามที่ผู้บัญชาการเป็นคนบอกถ้าฉันจำไม่ผิดนะนะแต่ว่าทันใดนั้นเองนะครับทางโปรเจกต์ G-Man ก็เริ่มมีการเคลื่อนไหวนะเพราะว่ามันได้เริ่มขยับแขนของมันที่มีรูปร่างหน้าตาคล้ายๆกับดาบขนาดยักษ์นะครับซึ่งบอกเลยว่า ดาบของโปรเจกต์ G-Man เนี่ยทั้งใหญ่ทั้งยาวนะครับดาบของเหล่าไททันสู้ไม่ได้สักคนเลยนะครับแล้วจากนั้นนะครับไอ้เจ้าโปรเจกต์ G-Man ก็เริ่มกวาดดาบไปมาแล้วจากนั้นเนี่ยมันก็มีคลื่นพลังงานสีส้มๆเหลืองๆนะครับพุ่งเข้าใส่ฐานทัพของเหล่าเพนซิลแมนทันทีแล้วก็ต้องบอกตามตรงนะครับว่าเห็นทีแรกเนี่ยผมก็แอบงงอยู่นะว่าโปรเจกต์ G-Man นั้นมาถึงฐานทัพของเหล่าเพนซิลแมนตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับไม่มีการปูเนื้อเรื่องมาก่อนเลยนะโผล่มาอีกทีนึงเนี่ยโปรเจกต์ G-Man ก็ได้ทำการปาดแป้ฐานทัพของเหล่าเพนซิลแมนแตกเป็นเสี่ยงๆไปแล้วนะครับซึ่งจากการโจมตีเพียงครั้งเดียวของโปรเจกต์ G-Man เนี่ยสภาพฐานทัพของเหล่าเพนซิลแมนก็อย่างที่เห็นเลยนะแล้วจากภาพเหตุการณ์นี้เองเนี่ยก็ทำให้ไททันเพนซิลวูแมนถึงกับต้องตกใจเป็นอย่างมากเลยนะครับที่ฐานทัพของเธอนั้นพังลงไปต่อหน้าต่อตานะซึ่งสิ่งแรกที่เธอทำเนี่ยก็คือการติดต่อไปหาตัวละครในเผ่าเพนซิลแมนนะครับซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นชีฟเพนซิลแมนอย่างแน่นอนซึ่งทางไททันเพนซิลวูแมนเนี่ยเธอก็พยายามต่อสายอยู่นานเลยนะครับแต่ว่าก็ยังไร้การตอบกลับนะครับซึ่งในขณะเดียวกันนั่นเองจากซากปรักหักพังของฐานทัพเหล่าเพนซิลแมนเนี่ยมันก็มีคอปเตอร์ของเหล่าเพนซิลแมนจำนวนหนึ่งนะครับที่หนีรอดออกจากฐานทัพมาได้นะแล้วพอเธอเห็นแบบนั้นเนี่ยเธอจึงได้ยกนิ้วกดไลค์ให้กับบักสตีฟไปหนึ่งทีนะครับแล้วฉากถัดไปนะครับประตูบานหนึ่งบนฐานทัพของโปรเจกต์ G-Man ก็ได้เปิดออกนะซึ่งประตูบานนั้นเนี่ยก็คือเส้นทางเข้าสู่ตัวจริงของเจ้า G-Man ได้นั่นเองนะตามคำพูดของน้องทีวีวูแมนใน อี พี ก่อนหน้านี้เลยนะครับแล้วจากนั้นนะครับทางเจ้าด็อกเตอร์ไคลเนอร์มันก็รู้เช่นกันนะว่าตอนนี้ประตูของโปรเจกต์ G-Man ได้เปิดออกแล้วใช่ไหมแล้วจากนั้นมันก็ได้ทำการออกคำสั่งไปยังลูกน้องของมันทุกคนนะครับว่าให้คุ้มกันทางเข้าเอาไว้อย่าปล่อยให้พวกมันเข้าไปได้แม้แต่คนเดียวแล้วจากคำสั่งนี้เองเนี่ยทำให้ G-Clone ตัวต่างๆที่อยู่บริเวณนั้นหันควับมายังกลุ่มไททันทันทีนะครับซึ่งทางไททันทีวีแมนที่เห็นแบบนั้นเนี่ยจึงได้ตัดสินใจส่งไททันสปิเกอร์แมนที่มีความไวที่สุดในกลุ่มของไททันเข้าประตูบานนั้นไปให้ได้นะโดยที่ไททันตัวที่เหลือเนี่ยจะทำการสนับสนุนไททันสปิเกอร์แมนให้เข้าไปข้างในได้สำเร็จนั่นเองแล้วจากนั้นนะครับฉากการต่อสู้สุดชุลมุนวุ่นวายก็ได้เริ่มต้นขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยที่ไททันคาเมราแมนเนี่ยได้บินเข้าไปซัดหุ่นยนต์ของเจ้าด็อกเตอร์ไคลเนอร์ถึงกับกระเด็นออกข้างทางไปเลยนะครับแม่ทีแรกเนี่ยก็นึกว่าหุ่นยนต์ตัวนี้มันจะโหดสักแค่ไหนกันเชียวนะซึ่งก็เป็นไปตามแผนนะครับไททันคนอื่นๆเนี่ยก็ทำหน้าที่คุ้มกันไททันสปิเกอร์แมนได้เป็นอย่างดีนะครับถึงแม้ว่าจำนวนของศัตรูเนี่ยจะมีมากกว่านะแต่ว่าด้วยความพลิ้วของไททันสปิเกอร์แมนเนี่ยพี่แกก็สามารถโยกหลบการโจมตีต่างๆไปได้จนหมดนะครับทั้งกระสุนปืนและแสงเลเซอร์ยิงไม่โดนพี่แก เลยนะแล้วจากนั้นนะครับในขณะที่ไททันสปิเกอร์แมนกำลังจะพุ่งตัวตรงเข้าประตูไปเนี่ยทันใดนั่นเองนะครับตัวของไททันสปิเกอร์แมนก็ถูกอาวุธของโปรเจกต์ G-Man ที่มีพลังคล้ายๆกับปืนแรงโน้มถ่วงเนี่ยดูดร่างของพี่แกเอาไว้นะทำให้พี่แกเนี่ยไม่สามารถพุ่งไปข้างหน้าต่อได้เว้ยแล้วก่อนที่ไททันสปิเกอร์แมนจะถูกปืนของโปรเจกต์ G-Man ดูดกลืนเข้าไปเนี่ยทางไททันสปิเกอร์แมนนะครับก็ได้ตัดสินใจดีดกีตาร์เป็นครั้งสุดท้ายนะซึ่งจากการดีดกีตาร์ในครั้งนั้นเนี่ยมันก็มีแรงเสริมนะครับส่งให้ไททันสปิเกอร์แมนหลุดออกจากปืนกระบอกนั้นของโปรเจกต์ G-Man ได้สำเร็จนะแต่ว่าแลกกับกีตาร์ของพี่แกที่พังลงไปด้วยเช่นกันครับและในที่สุดไททันสปิเกอร์แมนเนี่ยก็สามารถเข้ามาในตัวของโปรเจกต์ G-Man เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะแล้วพอร่างโคลนของเจ้า G-Man จะพุ่งมาขัดขวางเนี่ยทางไททันสปิเกอร์แมนนะครับก็ได้ทำลายแผงวงจรของประตูทำให้ประตูบานนั้นปิดลงมาทันทีนะแล้วจากนั้นนะครับทางไททันสปิเกอร์แมนก็มุ่งหน้าตรงไปยังเจ้า G-Man ทันทีและถึงแม้ว่าระหว่างทางจะมีป้อมปืนมาขวางเอาไว้เนี่ยทางไททันสปิเกอร์แมนก็สามารถยิงป้อมปืนเหล่านั้นระเบิดพังลงไปได้จนหมดนะครับซึ่งในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเราก็จะได้เจอกับร่างที่แท้จริงของเจ้า G-Man ที่แอบอยู่ตรงสุดทางเดินนั่นเองนะแล้วก่อนที่พวกเขาจะได้เริ่มเข้าห้ำหั่นกันเนี่ยภาพเหตุการณ์นะครับก็ตัดไปที่กลุ่มสายลับของฝ่ายพันธมิตรนะที่แฝงตัวเข้ามาในโปรเจกต์ G-Man Apocalypse นะครับซึ่งณตอนนี้เนี่ยสิ่งที่พวกเขาทำได้ดูเหมือนจะไม่มีเหลืออยู่แล้วนะแล้วในขณะที่กลุ่มของสายลับยังไม่รู้ว่าจะเอายังไงกันต่อดีนะครับทันใดนั่นเองเนี่ยบริเวณนั้นก็มีเสียงสัญญาณแจ้งเตือนของฐานทัพดังขึ้นมานะครับแต่แล้วเนี่ยจู่ๆทางพี่ลาทีวีแมนก็สัมผัสอะไรบางอย่างได้นะพี่แกรีบตะโกนบอกเพื่อนๆของเขานะครับว่าตอนนี้พวกเราควรเผ่นออกจากที่นี่เดี๋ยวนี้เลยแต่ว่าในฉากนี้นะครับไม่ทันที่พี่แกจะได้พูดจบประโยคนะทันใดนั่นเองเนี่ยจากข้างหลังนะครับไอ้เจ้าด็อกเตอร์ Skibidi Toilet มันก็ได้โผล่มาจับหัวของพี่ลาทีวีแมนแล้วจากนั้นนะครับก็ฉีกซองเลหัวของพี่ลาทีวีแมนขาดออกจากร่างกายอย่างรวดเร็วนะและพร้อมกันนั้นนะครับเหนือหัวของกลุ่มสายลับเนี่ยมันก็มีกองกำลังของเหล่า Skibidi Toilet ที่แอบซ่อนอยู่ตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะครับและพร้อมกันนั้นนะครับพวกมันทั้งหมดก็ได้ใช้ปืนแรงโน้มถ่วงกดร่างกายของกลุ่มสายลับกลุ่มนี้แบนติดไปกับพื้นกันทุกคนเลยนะครับซึ่งบอกเลยว่าเหตุการณ์ในฉากนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นเร็วมากเลยนะผมเชื่อว่าด้อมส้วมหลายคนเนี่ยน่าจะเตรียมใจกันไม่ทันอย่างแน่นอนโดยเฉพาะฉากการดึงหัวของพี่ลัดทีวีแมนขาดอย่างรวดเร็วยังไม่ทันได้ต่อสู้เนี่ยเป็นอะไรที่เกินคาดเป็นอย่างมากเลยนะซึ่งจากเหตุการณ์นี้เนี่ยมันก็ไปตรงกับข้อมูลที่ทางดอมได้ปล่อยออกมาก่อนหน้านี้นะครับเกี่ยวกับรูปภาพของตัวละครทั้งหกตัวนี้นะพร้อมกับแคปชั่นที่เขียนไว้ว่า ไม่ใช่ทุกคนที่จะได้รับการช่วยเหลือได้ซึ่งจากข้อความนี้เนี่ยทางดอมเขาอาจจะบอกเป็นในๆหรือเปล่าว่าในบรรดาหกตัวละครจากภาพนี้เนี่ยอาจจะมีใครบางคนไม่ได้กลับไปก็เป็นได้นะแต่ผมคิดว่ามันอาจจะไม่ใช่พี่ลาสทีวีแมนหรือเปล่าเพราะว่าขนาดไททันทีวีแมนหรือว่าน้องทีวีวูแมนเนี่ยเขายังสามารถถอดหัวได้ใช่ไหมดังนั้นเนี่ยมันยังมีความเป็นไปได้อยู่นะว่าพี่ลาสทีวีแมนอาจจะยังไม่ตุยเย่นะครับแต่ว่าอ้อเกือบลืมไปเลยภาพภาพนี้เนี่ยมันมีทั้งหมดเดี๋ยวเจ็ดคนนะครับเออเจ็ดคนไม่ใช่หกนะเพราะว่าภาพของพี่ดาร์คสปิเกอร์แมนเนี่ยมีสปิเกอร์วูแมนยืนอยู่ข้างหลังอีกคนหนึ่งนะครับแล้วจากนั้นนะครับหลังจากที่กลุ่มของสายลับพลาดท่าโดนเหลี่ยมของเจ้าด็อกเตอร์ Skibidi Toilet กันไปทุกคนเลยเนี่ยทางเจ้าด็อกเตอร์นะครับมันก็ได้พูดออกมานะว่าพวกแกคิดว่ามันง่ายขนาดนั้นจริงๆงั้นเหรอทั้งแกและไททันของแกพวกแกทุกคนตกหลุมพรางกันทั้งนั้นจัดการพวกมันทั้งหมดซะและใช่เลยครับจากคำพูดของเจ้าด็อกเตอร์เนี่ยดูเหมือนว่าแผนการของกลุ่มพันธมิตรนะครับที่มันราบลื่นมาตั้งแต่แรกเนี่ยไม่มีการสูญเสียเลยนะครับมันก็เป็นแผนการของเจ้าด็อกเตอร์นั่นเองนะในการล่อกลุ่มของพันธมิตรเนี่ยมาติดกับทั้งหมดนะครับรวมไปถึงกลุ่มของไททันนะซึ่งณตอนนี้เนี่ยก็น่าเป็นห่วงนะครับว่าไททันสปิเกอร์แมนนั้นกำลังจะโดนเหลี่ยมอะไรของเจ้าด็อกเตอร์เปล่านะซึ่งเราเนี่ยก็คงต้องมารอลุ้นกันใน อี พี หน้านะครับเพราะว่าซีรีส์ Multiverse ของดอมใน อี พี ล่าสุดนี้เขาตัดจบลงไปแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับซีรีส์ Multiverse อี พี ที่ สี่สิบห้า นะครับเรียกได้ว่าตกหลุมพรางของเจ้าด็อกเตอร์กันทั่วหน้าเลยนะซึ่งเราก็ต้องมารอลุ้นกันใน อี พี ถัดไปนะครับว่าคนที่จะมาช่วยกลุ่มของพันธมิตรเนี่ยเขาจะมาทันหรือเปล่านะซึ่งคนกลุ่มนั้นเนี่ยก็คือทีมงานของคอมมานเดอร์หรือเมลศูนย์เจ็ดนะครับแต่ว่าจากข้อมูลที่เราได้กันมาเนี่ยณตอนนี้นะครับเมลศูนย์เจ็ดดูเหมือนกำลังจะต่อสู้กับกลุ่มของเอเลี่ยนอยู่ป่ะซึ่งเราก็ต้องมารอลุ้นจริงๆนะครับว่าใครจะเป็นคนมาหยุดยั้งสงครามระหว่างฝ่ายของพันธมิตรกับฝ่ายของ Skibidi Toilet ได้สำเร็จนะส่วนในคลิปนี้เนี่ยคุณผู้ชมคิดเห็นกันอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปได้เลยและส่วนผม guywalker หมดเวลาแล้วนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ